กลับมาคึกคักมีชีวิตชีวาเชียร์กันสนุกอีกครั้งครับสำหรับปืนใหญ่อาร์เซนอลที่ก่อนหน้านี้สะดุดรัวๆไม่ชนะใครสามนัดติดทว่าตัดภาพมาสามเกมหลังสุดทุกรายการพวกเขาชนะรวดไม่แพ้ไม่เสมอใครแม้แต่นัดเดียวยิงแมตช์เมื่อคืนบุกถล่มเวสต์แฮม ห้าสอง ชนิดในสนามเล่นดีกันทุกคนพร้อมกลับขึ้นรั้งรองจ่าฝูงยิ่งทำเดอะกันเนอร์ฟินไปตามๆกันเอาล่ะท่ามกลางผลงานสุดร้อนแรงคนสำคัญที่พาอาร์เซนอลกลับมาอยู่ในจุดที่ควรจะเป็นและไม่พูดถึงไม่ได้เขาคนนั้นคือมาร์ตินโอเดการ์ดกัปตันทีมผู้หายเจ็บกลับมาลงสนามในรอบสองเดือนสำหรับอาร์เซนอลก่อนหน้านี้เด็กปืนร้อยทั้งร้อยคิดถึงโอเดการ์ดแทบบ้าจริงๆนะคือขาดนายไปคนหนึ่งนี่เหมือนขาดใจไปไม่เป็นสุดๆใจเกมรุกที่ตื้อตันการเข้าทำไร้จินตนาการกว่าจะยิงได้สักลูกนี่ลุ้นแล้วลุ้นอีกทว่าหลังหายเจ็บ comeback กลับมาลงสนามไม่กี่นัดกัปตันปืนใหญ่ก็สร้างความแตกต่างให้แนวรุกอาร์เซนอลชัดเจนอย่างกับคนละทีมครับนึกภาพช่วงบาดเจ็บพักยาวราวสิบเกมทั้งพรีเมียร์ลีกและบอลยุโรปลูกทีมอาร์เตต้ายิงได้เพียงสิบสามประตูผลิตสกอร์เฉลี่ยเกมละแค่ หนึ่งจุดสาม เม็ดแต่เมื่อโอเดการ์ดกลับมาออกสตาร์ตตัวจริงสี่เกมหลังสุดกับเชลซีนอตติงแฮมฟอเรสต์สปอร์ติ้งลิสบอนและเวสต์แฮมอาร์เซนอลกดไปสิบสี่ประตูเฉลี่ยนัดละ สามจุดห้า ลูกนั่นต่างกันเกือบสามเท่ายืนยันด้วยสถิติที่โอเดการ์ดสร้างสรรค์โอกาสมากถึงสิบห้าครั้งในสี่เกมดังกล่าวไหนจะผลงานส่วนตัวยิงหนึ่งจ่ายสามมีส่วนร่วมแทบทุกประตูที่เกิดขึ้นเอาล่ะสำหรับมาร์ตินโอเดการ์ดการมีเขาอยู่ในสนามนอกจากจะสร้าง Impact กับทีมโดยตรงแล้วอีกหนึ่งจุดน่าสนใจคือกัปตันปืนใหญ่คนนี้ยังปลดล็อก skill แม่ทัพผู้คอยเพิ่ม buff support เพื่อนร่วมทีมโดยเฉพาะแผงแนวรุกหลายคนกลับมาเล่นดีกันรัวๆเลยครับกล่าวคือจากที่เล่นไม่ออกฟอร์มตกกันเกือบทั้งทีมแต่ทันทีที่มิดฟิลด์นอร์เวย์ comeback คอยทำเกมไหลลื่นสนับสนุนเพื่อนร่วมทีมกลางสนามบรรดาแนวรุกปืนใหญ่ก็เล่นง่ายทันตาเห็นอย่างไคฮาแวร์ตซ์ที่เริ่มกลับมายิงได้ต่อเนื่องยิงในรายบูกาโยซาก้านี่โชว์ฟอร์มได้ร้อนแรงจัดๆชนิดสามเกมหลังสุดมีส่วนร่วมกับประตูโดยตรงถึงเจ็ดลูกจุดนี้ล่ะที่ทำให้โอเดการ์ดโคตรสำคัญกับอาร์เซนอลเพราะไม่ใช่แค่ตัวเขาที่ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมแต่เพื่อนๆอีกหลายคนยังพากันยกระดับเล่นดีขึ้นทั้งทีมโอเคจากความเป็นไปของมาร์ตินโอเดการ์ดตัดสลับมาเกมเวสต์แฮมกับอาร์เซนอลท่ามกลางบรรยากาศสุดฟินของเด็กปืนทีมรักชนะขาดลอย ห้าสอง ชนิดยิงกันไม่ซ้ำหน้าหนึ่งในโมเมนต์น่าประทับใจคือจังหวะจุดโทษนาที สามสิบสี่ ของอาร์เซนอลปกติซาก้าต้องทำหน้าที่สังหารจุดโทษมือหนึ่งหากแต่เมื่อคืนปีกขวาปืนใหญ่เลือกหยิบบอลไปให้โอเดการ์ดยิงเรียกความมั่นใจกับมือครับแล้วกัปตันก็ไม่ทำให้ผิดหวังโอเดการ์ดซัดจุดโทษเข้าไปพาทีมขึ้นนำ สามศูนย์ เขาอยากซัดจุดโทษลูกนั้นและผมก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะส่งบอลให้เขาโอเดการ์ดมักจ่ายบอลให้ผมเสมอในสนามเรามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเขาคือนักเตะระดับท็อปและโอเดการ์ดก็เล่นได้ดีมากๆตั้งแต่หายเจ็บกลับมา บุกาโยซาก้ากล่าวถึงกัปตันทีมหลังจบเกมสำหรับซาก้าครั้งหนึ่งเคยยกจุดโทษให้ฮาแวร์ตซ์ยิงปลดล็อกเรียกความมั่นใจมาแล้ว มาคราวนี้ยกจุดโทษให้กัปตันคนสำคัญ และกับโอเดการ์ดเพิ่ม buff ตีบวกเรียกสปิริตให้เพื่อนทั้งทีมนี้ยังไงก็คุ้มเกินคุ้มครับสำหรับมาร์ตินโอเดการ์ดเข้าใจแล้วว่าทำไมอาร์เซนอลถึงขาดนายไม่ได้ เพราะนายมันโคตร impact โคตรสำคัญ เป็นศูนย์กลางหัวใจหลักของทีมไปละ นาทีนี้มาร์ตินโอเดการ์ดห้ามเจ็บห้ามป่วยเด็ดขาดเลยล่ะ